มาครับเข้ากันมาแล้วนะครับสำหรับ CBR 650F นะครับคันนี้เป็นรถปี 17 นะครับเปิดอยู่ที่ 149,000 นะครับได้ปั๊มเบรมโบ้ท่อแท้ AR ด้วยนะครับเดี๋ยว insert ให้ดูรอบคันพร้อมฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผมไป เรามาดูตัวรถกันนะครับนะเริ่มที่ชิลครับเป็นชิลแต่งของ K2 นะครับยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้งานเลยรวมถึงโซ่สเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกันสะบัดไฮเปอร์โปให้ด้วยนะครับนะกันลื่นถังมีนะครับท่อเป็นท่อ AR นะครับเสียงลั่นๆกันเลยนะครับแล้วรถคันนี้นะครับมือเบรกมือคลัตช์ก็เป็นเบรมโบ้ด้วยนะครับผมนะดาวเริ่มต้นคันนี้ 13,000 ครับผมส่งอยู่ประมาณ 3,000 ต้นๆนะครับได้ถึง 5 ปีเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับเปิดสดอยู่ที่ 149,000 นะครับนะทักมาสอบถามบ้านเขียวบ้านฟ้าได้ทั้งคู่เลยนะครับนะ CBR 650F เข้าประจำการแล้วครับ